สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทั้งเพจ Facebook นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ จะมานำเสนอนะครับตัวเลขแนวทางของน้องแนนนะครับน้องแนนเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับซึ่ง หลายๆงวดที่แอดมินได้ติดตามน้องแนนนะครับสูตรคำนวณ ที่เดินดีมาตลอดนะครับบางงวดก็มีหลุดนะครับบางเทื่อก็หลุดติดต่อกันบางเทื่อเข้าติดต่อกัน หลายๆท่านอาจจะบ่ทันได้ รับชมนะครับเกี่ยวกับตัวเลขสูตรของน้องแนนนะครับมื้อนี้ อ่างวดที่แล้วนะครับอ่าเท่าความไปอันเก่าก่อน งวดที่แล้วแอดมินไปตามตัวเลขนะครับของน้องแนนถึงบ้านน้องแนนนะครับเพราะว่าอยู่บ่ไกลกับบ้านแอดมินก็ ตัวเลขงวดที่แล้ว หลุดนะครับแต่เข้าตัววิ่งนะครับตัววิ่ง เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัววิ่งอ่าส่วนมากแล้วของน้องแนนจะบ่ค่อยหลุดเนาะ อ่าที่นี่งวดนี้นะครับงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปตามที่บ้านน้องแนนไม่ได้ก็จังได้บอกไว้ในเถี่ยวก้อนเนาะเถี่ยวก้อนว่า น้องแนนจะ ไป ภูเก็ตนะครับไปภูเก็ตนะครับ แต่แอดมินก็มีไลน์นะครับมีไลน์ของน้องแนนอยู่นะครับก็ ติดต่อกันอยู่เรื่อยเนาะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ น้องแนนเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้แล้วนะครับ นี่ครับที่ขึ้นขึ้นให้เบิ่งเนาะเป็นตัวเลขที่น้องแนนเขียนมาแล้วก็ส่งไลน์มาให้กับทางแอดมินนะครับเพราะว่า ไปหาบ่ได้เนาะอยู่ภูเก็ตไกลบ่มีค่าเครื่องบินครับ <laughs> น้องแนนเพิ่นไปพักผ่อนไปเที่ยวเนาะหน้าหน้าร้อน น่าจะไปเที่ยวแต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นส่งมานี่ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนี่มันบ่ชัดเจนนะครับแอดก็เลยมาลอกใหม่นะครับแล้วก็จะอธิบายไปพร้อมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับน้องแนนงวดนี้นะครับ ฉายม้วนเดียวจบนะครับไม่มีบน คลิปหนึ่งไม่มีล่างคลิปหนึ่งนะครับอันนี้รวมบนล่างคลิปเดียวเลยนะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามน้องแนนอยู่นะครับเป็นเลขสูตรคำนวณ ก็ เบิ่งในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับจบทุกขบวนการนะครับมีทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่เสียอยู่อย่างเดียวเพิ่นบ่ส่งตัววิ่งมาให้นะครับแต่ว่าถ้าให้แอดมินเดานี่น่าจะเป็นวิ่งเก้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบ่ได้โทรหาเพิ่นอีกเพราะว่าโทรไปแล้วเพิ่นบ่รับเนาะเพิ่นอาจจะ ไปเที่ยวเนาะครับเนาะเวลาพักผ่อนอาจจะ บ่ตอบไลน์บ่ตอบหยังเนาะแอดก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปเลยนะครับตัววิ่งนี่ เขียนไว้แล้วครับรอเพิ่นว่า ถ้าโทรไปหาเพิ่นเพิ่นให้ตัววิ่งมา สิเขียนแล้วเขียนแต่คำว่าวิ่งไว้เลยเลยบ่ได้ อ่าเขียนตัวเลขให้เนาะแต่ว่าแอดก็สันนิษฐานเอาว่าตัววิ่งเพิ่นน่าจะให้เก้าเพราะว่าสังเกตจากตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่เก้าเยอะที่สุดนะครับเก้าเยอะที่สุดนะครับก็เลยว่าน่าจะเป็นวิ่งเก้าบนล่างไปเลยพี่น้องบนเก้าอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลขกันเลยนะครับแต่เบิ่งที่เอาให้เบิ่งว่าหันตัวน้องแนนส่งมาให้มันอาจจะบ่ชัดเจนเนาะอ่ะอันนี้เบิ่งที่แอดมินได้ลอกจากของเพิ่นมาพี่น้องเห็นแล้วโอ้เปิดเปิดพัดลมนะพี่น้องเพราะว่ามันนั่นมันร้อนเนาะลมอาจจะพัดแน่จังหน่อยอ่ะเดี๋ยวอ่ะตามนี้นะครับแอดจะบ่อธิบายนะครับสามหางนี่เอ่อสามตัวนี่มีอยู่สี่หางนะครับสามตัวบนมีอยู่สี่หางนะครับแล้วแล้วเพิ่นก็ตัดออกมาให้นะครับสองตัวบนนะครับส่วนส่วนสองตัวล่างก็มีแค่สามหางนะครับถ้าเบิ่งจังซี่แล้วตัวเลขอาจจะคือหลายนะครับแต่ที่จริงบ่ได้หลายนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆไม่ได้หลายตัวนะครับแต่น้องแนนเพิ่นเขียนให้หลายซื่อๆเบิ่งแล้วนี่มันตัวเก่าๆนะครับตัวเก่าๆอ่าอันนี้น่าจะชัดเจนเนาะเพราะว่าแอดมินลอกมาจากที่เพิ่นส่งมาให้ทางไลน์เนาะอ่ะจังไดก็ดีนะครับเดี๋ยวเว้นวรรคแป๊บนึงพี่น้องอันโชว์โดนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอีกเนาะมาคุยกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับคลิปนี้ก็จะเฮ็ดบ่ยาวนะครับก็ประมาณแปดนาทีบ่เกินเก้านาทีนะครับอ่าอย่างน้อยๆก็ให้ได้แปดนาทีขึ้นไปนะครับก็ถือว่ามาแจ้งให้กับพี่น้องที่ว่าไปตามน้องแนนให้หน่อยนะครับหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาอ่าประสานกับน้องแนนเราบอกว่าไม่ได้อยู่ตอนนี้อ่าน้องแนนอยู่ที่ภูเก็ตนะครับเพิ่นไปเที่ยวไปพักร้อนอ่าหน้าหน้าหน้าร้อนเนาะอากาศมันร้อน <laughs> แอดมินเองก็เฮ็ดงานนี่ก็ปวดหัวกันครับพี่น้องแต่ละมื้อโอ้ยตัวสิบัดใดมันสิเย็นบัดใดฝนสิตกครับอันพี่น้องก็พากันแตกบ้านเนาะใน <laughs> ในคลิปก่อนนะครับพากันแตกบ้านก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เราก็ได้ตัวเลขพร้อมนะครับส่วนเอ่อบางคนเพิ่นก็บอกว่าพาแห่นางแมวแน่ว่าซั่นว่าแห่บ่ได้เด้อพี่น้องบ้านใดอย่าไปแห่เด้อนางแมวเพราะว่าตอนนี้อ่าทั้งอ่ากฎหมายนะครับเพิ่นออกมาว่าการแห่นางแมวนี่เป็นการทรมานสัตว์อย่าไปแห่นะครับถ้าแห่นี่เอาแมวปลอมได้อยู่แต่ถ้าเอาแมวอีหลีไปแห่แบบสมัยโบราณนี่บ่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับเอาอ่าเว้าคั่นเวลาเพราะมันได้เวลาซื่อดอกพี่น้องก็จะให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับน้องแนนนะครับแอดจะบ่อธิบายนะครับให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมแคปเลยนะครับแคปนะครับอ่าแคปตอนนี้เลยนะครับแคปหนึ่งแคปสองแคปสามล่างบนแยกมาให้เรียบร้อยน่าจะชัดเจนนะครับน่าจะชัดเจนแคปหนึ่งแคปสองแคปสามนะครับถ้าแคปบ่เป็นก็ เลื่อนเบิ่งไม่เอานะครับเลื่อนเบิ่งไม่นะครับเลื่อนเบิ่งไม่ของน้องแนนงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่ะตัวเลขตามนี้เด้อพี่น้องถ้ามักถ้าชอบค่อยๆเอานะครับแอดจะ เตือนสติ เอฟ ซี อ่าผู้ที่เสี่ยงโชคอยู่ตลอดนะครับบอกว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขตัวไหนมันจะออกครับแต่ว่าสูตรไหนที่มันเดินดีนะครับแอดก็ก็ต้องตามให้นะครับมักชอบจังค่อยเอานะครับบ่แม่นว่า ไปเชื่อถือหลายเนาะสูตรหลังสูตรก็ อาจจะเข้างวดนี้งวดหน้าอาจจะบ่เข้าก็ได้ หรือว่างวดนี้บ่เข้างวดต่อไปอาจจะเข้าก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่โชคที่ดวงวาสนาของท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอสื่อตัวเลขให้แค่นั้นนะครับส่วนจะถูกไม่ถูกแอดก็บ่ฮู้นะครับก็ เป็นสื่อกลางซื่อๆเนาะถ้า มักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับการนำเสนอทุกคลิปทุกตัวเลขนะครับ ให้พี่น้องตัดสินใจวิเคราะห์ให้ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึง ให้เบิ่งดูเลยเด้พี่น้อง <laughs> เบิ่งดูหลายแอดมินก็เสี่ยงคือกันเด้ ย่านคือกันเพราะว่าถูกปิดช่องมาแล้วสามเดือนนะครับ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ แคปได้แคปนะครับแคปไม่เป็น เลื่อนดูย้อนหลังใหม่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่บ่หยังหลายมาพบปะกับพี่น้องเพียงแค่นี้อ่ะลืมอันนึงครับสุดท้าย อาจารย์พรชัยบ่ได้ออกมาบ่ได้ออกคลิปมาสองงวดแล้ว สองหรือสามแอดบ่แน่ใจเพราะว่าตัวเลขเพิ่นบ่เข้าแล้วเพิ่นหยุดเลย แต่ว่าบาง สองสาม หมื่นเพิ่นเพิ่นมาหาแอดมินเพิ่นบอกว่าโอ้ยงวดว่าหันเข้าเต็มๆเลย ก็เลยขอเพิ่นอีกนะครับบอกว่าเออถ้าเลขเพิ่นเข้าแล้วก็ออกคลิปเลยบ่เพิ่นว่าได้ว่าซั่นว่าได้นะครับกดติดตามไว้เลยใครที่เป็น เอฟ ซี ติดตามตัวเลขของอาจารย์พรชัยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะ รอรับชมคลิปของอาจารย์พรชัยถ้าของเพิ่นเข้ามันจะเข้าตลอดถ้าบ่เข้าก็หลุดมาหลายงวดคือกันครับถ้าหลุดแล้วอาจารย์พรชัยนี่จะบ่ออกสื่อ <laughs> งดทันทีครับอันนี้ก็จักเพิ่นเป็นจังไดแต่งวดบ่หันของเพิ่นเข้าเนาะ งวดวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาของเพิ่นเข้างวดวันที่หนึ่ง อ่างวดวันที่สองเอาผิดครับพี่น้องงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่อาจารย์พรชัยบอกว่าอ่ะ ปล่อยต่อเลยเพราะว่างวดว่าหันเพิ่นเข้าโอ้เสียดายถ้ามันท้ายสูงงวดนี่ก็ มีเข้ามีหลุดเนาะอ่ะบ่เป็นหยังก็ รอไว้วันที่สองนะครับว่าอาจารย์พรชัยจะปล่อยตัวใดอ่ะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับว่าที่เว้าน้อยเดียวเกินเลยแล้วอ่ะก็ลำลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ